ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมิงและคุณแม่อรุณสวัสดิ์ครับหมิงครับ
สวัสดีครับพี่หมิงคุณแม่สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันมานานมากพอสมควรแล้วนะฮะต้องเรียกกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าในเช้าวันนี้ชาทีมิกซ์ซึ่งเป็นชาประจำรายการของเราเลยเนี่ยกลับมาใหม่อีกครั้งแต่มันมีเรื่องเล่านิดหนึ่งนะครับขอบอกก่อนว่าใครที่เป็นเบาหวานหรือเป็นโรคต่างๆดื่มแล้วเนี่ยมันจะช่วยเยอะอย่างมากของหมิงและคุณแม่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันเรื่องอะไรครับเล่าให้ฟัง
หมิงต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโรคที่เราไม่คิดว่าจะเป็นคือหมิงเนี่ยเป็นตับอ่อน
ครับ
อือฮึ
อักเสบ
ครับ
ตอนนั้นตกใจมากเพราะว่าส่วนใหญ่ตับอ่อนอักเสบเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องคนที่ทานแอลกอฮอล์หนักๆ
ครับ
อ่าฮะ
หรือว่ามันเป็นอะไรที่แบบพีคมากๆในร่างกาย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราก็งงพอเป็นปุ๊บเนี่ยเข้าโรงพยาบาลไปหมอให้งดน้ำงดอาหาร5วัน
ครับ
อู้ 5 วัน
ไม่ให้กินแม้กระทั่งน้ำ
ไม่เดี๋ยวก่อนอาการตอนแรกมันเป็นยังไง
ปวดท้องมากค่ะ
ค่ะ
ครับ
ปวดเหมือนเสียบไปถึงข้างหลังเลยปวดหนัก
อืม
อืม
ไม่เหมือนกระเพาะ ตอนแรกก็นึกเป็นกระเพาะ เข้าไปหมอบอกว่าการเป็นตับอ่อนอักเสบเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เพราะจะเป็นไตวายได้
อืม
อืม
ก็คือเราก็ตกใจมากเพราะว่าต้องบอกว่าเขาว่าตกใจคืออย่างนี้ งานรับไว้หมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
เราต้องบอกวันแรกวันสองวันแรกที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยถอดสายน้ำเกลือไปทำงานตลอด
ครับ
อือฮึ
จนหมอเนี่ยเข้ามาที่ห้องเลยแล้วบอกว่าคุณอยากเสียชีวิตเหรอ
อืม
คุณห่วงแต่งานอะแล้วไม่ห่วงตัวเองเหรอ ตอนนั้นแม่แบบเห็นแม่น้ำตาจะไหลเลยอะแม่ก็ขอว่า cancel งานได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ก็ cancel ให้ แล้วก็ตอนนั้นคุณแม่ก็ดูแลเยอะเหมือนกันให้คุณแม่เล่า
ยังไงแม่ดูแลถึงขั้นไหนครับ
ตอนนั้นตกใจค่ะตกใจว่าลูกทำไมลูกเราทำไมเป็นหนักขนาดนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
และตัวเราเองก็ตอนนั้นก็ไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ทีนี้พอหมอบอกว่าเป็น
ตับอ่อนอักเสบ
ถ้าเกิดว่าลูกถ้าเป็นตับอ่อนอักเสบเงี้ยถ้าเกิดไม่หยุดงานอ่ะลูกหัวเป็นแบบอย่างที่เขาพูด
อืม
ค่ะ
ได้ที่มันจะแบบผลเราตกใจบอกลูกขอร้องเลยบอกว่าลูกอย่าทำอย่างนี้เลยนะแบบว่า
อืม อืม
เอา cancel งานแล้วกัน
ครับ
ใช
ก็
อืม
่
เลยหมอก็เลยบอกว่างั้นก็ให้อยู่โรงพยาบาล5 วัน
แต่มันเจ๋ง
ใช่
ค่ะ
ตรงที่อะไรรู้ไหมคุณผู้ชมว่าวิธีการรักษาเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยาแต่ว่า
ค่ะ
มันคือชาสมุนไพรทีมิกซ์ที่เราพูดกันถึงมาโดยตลอดเนี่ย
ใช่ ค่ะ
คนสั่งซื้อเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
ชาทีมิกซ์เนี่ยยอดขาย ถือว่า top เลยในบ้านเรา และเวลาวู้ดดี้ไปที่ไหนก็ตามคนมักจะบอกว่าพี่พกมาด้วยได้ไหมครอบครัวเป็นเบาหวานหรือว่าบางคนอาจจะป่วยผมเพิ่งรู้ว่ามันครอบจักรวาลจริงๆหมิง
ใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะ
ครับ
คือตอนนั้นที่เป็นเนี่ยที่คุณแม่บอกเขาไม่ค่อยดีเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นคอเลสเตอรอลสูง
คอเลสเตอรอลสูง
ค่ะ
พอคอเลสเตอรอลสูงปุ๊บเนี่ยเขาจะเวียนหัวง่ายและเหนื่อยง่ายแล้วเขาต้องดูแลเราด้วย
ครับ
แล้วพอทีนี้ตับอ่อนอักเสบที่หมิงเป็นเนี่ยมันกลายเป็นว่าหมิงเกือบจะเป็นเบาหวาน
อ่า
เพราะว่าตับอ่อนอักเสบเนี่ยเป็นตัวผลิตอินซูลินในร่างกาย
อ๋อ
ครับ
ที่ควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายตอนนั้นเนี่ยน้ำตาลหมิงสูงถึง
ครับ
117
ครับ
คือคนเป็นเบาหวานเนี่ยจะต้องสูง 126 ถึงจะเข้าเกณฑ์คนเป็นเบาหวาน
อืม ก็คือใกล้
ครับ
ใช่ใกล้มากค่ะ
แล้ว
แล้วพอทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าตกใจมาก เพราะว่าอย่างตัวเองยังไม่พอตกใจก็กลัวคุณแม่เสี่ยงเป็นหัวใจด้วย
อืม
ค่ะ
เพราะคุณหมอก็เตือนแล้วคุณแม่เนี่ยคุณหมอให้ทานยาเม็ดหนึ่งไปตลอดชีวิตเลยที่ควบคุมคอเลสเตอรอล
ครับ
ครับ
นะคะพอทีนี้เนี่ยคุณแม่เราก็ใจคอไม่ค่อยดี
อือฮึ
ตัวเราพอเราเริ่มดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลต้องบอกด้วยความโชคดีเลย การที่เกือบจะเป็นเบาหวานดันมาเจอพี่ป้อม
อืม
พี่ป้อมทีมิก
พี่ป้อมทีมิกซ์เนี่ย
เจ้าของทีมิกซ์
ค่ะ
คือเขามาออกรายการหมิงแล้วเขาก็มาเล่าทุกอย่างเลยว่าเขาดูแลคนที่เป็นโรคเบาหวานคนที่เคยจะเกือบตัดขาก็ไม่ต้องตัดขาทิ้งเพราะแผลที่เคยแบบเน่าเฟะก็แห้ง
ครับ อืม ใช่ใช่เหมือนกับเพื่อนเราเลย
จริงๆ
ใช
ใช่ครับ
แล้วดื่มแล้วตอนนี้ยังไงครับ
่ คือตอนนี้เนี่ยน้ำตาลหมิงเป็นปกติ
อ่า
นะคะจาก117เหลือ87 ภายใน1เดือนนะตอนที่กินตอนนั้นพอเช็คเลือดปกติเลย
ครับ ครับ ครับ
ครับพี่
และอย่างพอหมิงทานแล้วดีปุ๊บเนี่ยหมิงให้คุณแม่ทาน
ค่ะ
แล้วแม่เป็นยังไงฮะ
ก็เขาก็บอกบังคับให้แม่ทานแม่ก็เลยบอกมันไม่ใช่ยาแม่ก็เลยยอมทานยอม
ครับ ครับ
ค่ะ
ดื่ม
ครับ
ดื่มแล้วแบบประมาณไม่ถึงเดือนนะคะแม่จากการที่เวียนศีรษะและใจชอบสั่นเพราะเป็นสูงวัยอะนะ
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็ดีขึ้นจนปัจจุบันแม่ก็ไม่ได้ค่อยดื่มไม่ค่อยทานยาแล้วก็มาดื่ม
ครับ
ใช่
ชาแทน
แล้วปริมาณในการดื่มในแต่ละวันนี่คือต้องดื่มขนาดไหนกัน
ก็คือเขาจะเป็นซองใช่ไหมคะหมิงก็จะใส่ในกระติก1ซองต่อ1 วันคือหรือว่าให้น้ำสีเหลืองๆอ่ะมันจาง
ครับ อืมเนี่ย ครับ
ค่ะ
ก็แค่นั้นเองแล้วต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าบางคนเห็นผู้ว่าชาไม่กล้าทานเพราะว่ากลัวจะนอนไม่หลับ
ครับ
ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาทำมาจากสมุนไพรโดยที่ไม่มีใบชามันจะไม่มีคาเฟอีน
ครับ อ่า
มันจะหลับง่ายขึ้นด้วยแล้วก็ขับถ่ายดีด้วย
อ่า เป็นชาที่ไม่มีคาเฟอีนและแน่นอนนะครับคุณผู้ชมตอนที่เราดื่มทีมิกซ์สมัยตั้งแต่เปิดรายการตื่นมาคุยมาเลยเนี่ยเราดื่มมาโดยตลอดพิธีกรทุกคนทีมงานหลายๆคนเราดื่มเหมือนชาแต่ว่าพอนับวันยิ่งพอเชิญแขกมาเราก็มารู้ว่าเอ้ยด้วยความที่ว่าเป็นสมุนไพรเนี่ยมันมีสรรพคุณดีๆที่ช่วยเหลือคนเยอะมากมีหลายโรคนะฮะแปลกมากที่ทีมิกซ์ช่วยเช้าวันนี้เราเลยนำเอาดีลดีๆกลับมาให้คุณผู้ชมอีกครั้ง
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าคนเรียกร้องบอกว่าอยากจะได้ดีลดีๆของทีมิกซ์
ใช่แล้วครับ
นะซื้อยังไงมีโปรโมชั่นไหมเอางี้59สายแรกนะครับซื้อ3กล่องปกติเนี่ยกล่องหนึ่งประมาณ
ค่ะ
4,500 บาท ลดเหลือ 3,000 นะครับแถมฟรีนะฮะเซตเบาหวานโลกนะฮะเซตเบาหวานโลกคือ
ค่ะ ค่ะคืออย่างนี้ค่ะเราจะมีเซตเบาหวานโลกวันนี้นะคะจะแถมให้ไปเนี่ยข้างหน้านี่เป็นกระติก
นะฮะ
ข้างหน้า
น้ำที่จะแถมนะคะ
นี่ใช่ไหมฮะนี่
ให้ไปเลยนะคะอันนี้เนี่ยพกได้หมิงพกทุกวันเลยทานทั้งวัน
ครับ นี่นะฮะ ครับ
นะคะแล้วก็จะมีทีมิกซ์ให้เพิ่มอีก10ซองด้วยกัน
ครับ
นะคะก็คือทั้งหมดนี้นะคะ59สายแรกนะคะซื้อ3กล่องปกติ
อืม
4,500 วันนี้เหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นที่ 021263055 แล้วก็ 022635959 ค่ะ
คุณผู้ชมเราจะให้แค่59สายแรกเท่านั้นนะครับที่โทรนะฮะ 021263055 022635959 ถ้าจดไม่ทันหยิบมือถือขึ้นมาเลยครับมาแชะหน้าจอวู้ดดี้จะให้คุณประมาณ10วินาทีด้วยกันนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถ
เอาเลยหยิบมาเลยแชะเลยตอนนี้
add ไลน์นะคะที่ well_ แล้วก็ shop นะคะหรือว่าสามารถเข้าไปที่
ใช่
www.tmix.com นั่นเอง
ทีมิกซิสมี
ใช
S
่
tmixtest.
<laughs> ก็จะ
แคปหน้าจออย่างแคปหน้าจอไว้เลย
มีเคสคนที่ทานอยู่เป็นหมื่นเคสเลยนะคะก็ดูเพื่อความมั่นใจได้นะคะแล้ว
ใช่
ค่ะ
ก็ถ้าเราดูแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นแล้วเวลามันทำอะไรทั้งทำงานไปเที่ยวมันก็มีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราขอบคุณทีมิกซ์นะบอกพี่ป้อมด้วยเพราะว่าทุกครั้งที่มารายการเหมือนได้ทำบุญ
ใช่ใช่ใช่
เป็นการแชร์บอกต่อไอ้เดียวที่ว่าเนี่ยมันก็คือให้คุณได้ลิ้มลองแหละแต่ว่าต้องชื่นชมทีมทีมิกซ์ว่าเขาได้ช่วยเหลือหลายคนเยอะมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
จดแล้วนะครับเรียบร้อยเบอร์ลงแล้วหมดเวลาครับ
ขอบคุณมากนะครับหมิงครับตื่นมาคุย
ขอบคุณครับ
ตื่นมาคุย